สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้องานดัดแปลงนะครับผม เป็นงานฉุกเฉิน เร่งเวลาเฮ็ด นี่
ยกขึ้นก็ได้
โดยช่างประจำฟาร์มของเราเอง หนุ่ยบรรลัยยนต์นะฮะ <laughs> มื้อนี้สถานการณ์หน้างาน ลูกปืนนะฮะ ลูกปืนลูกล้อแตก มีอาการตั้งโดนแล้ว อัดจาระบีมาตลอด มื้อนี้ทนบ่ไหวแตกกระจายเลย ทีนี้พอดีเถ้าแก่ไปซื้อลูกกลิ้งมาบ่ตรงสเปคกับฮูที่ช่างเพิ่นเจาะไว้ ก็เลยได้มาอะแดปหรือว่าดัดแปลงเนาะ โดยทีมงานหนุ่ยบรรลัยยนต์ <laughs> พร้อมกับลูกน้องพม่านะฮะ ส่วนทำเวลาครับ ทำเวลา เพราะว่าถ้าอันนี้หมูมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวหมูฮ้องนะครับ บ่มีอากาศหายใจ ก็เลยต้องฟ้าวทำเวลาดัดแปลงเอา ช่างหนุ่ยบรรลัยยนต์นะครับ ก็เลยได้เอาคิดพ้อตะไบเลื่อย เลื่อยเครื่องพ่อใหญ่จง หรือว่าเถ้าแก่นะครับ เอามาใส่สว่านเจ้าของ ทีนี้ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผลปรากฏว่าก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าต้องขวนฮูให้มันใหญ่เท่ากับลูกล้อนะครับ ลูกกลิ้ง ประมาณนี้ครับ ก็เป็นงานหยาบแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดรวบๆ เอาแบบวิธีดัดแปลงเอานะครับ ผลปรากฏว่าเข้าได้นะครับ โอเคแล้ว
จาระบีก่อน
ใช้ได้
จาระบีก่อน
เดี๋ยวสิทดสอบเบิ่งก่อนนะครับ คันบ่ฟ้าวเฮ็ดหลายก็ใช้ค่าไฟนะครับ หมูใหญ่เปิดพัดลมเจ็ดตัว รุ่นแรกปาไป 57,000 ต้องฟ้าวซ่อมนะครับ เพราะว่าเฮามีเครื่องที่ปั่นแก๊สขี้หมู หรือว่าระบบไบโอแก๊สของเราเนาะ เพื่อสิประหยัดพลังงานลง แล้วก็เพื่อสิบ่ให้กลิ่นไปรบกวนชาวบ้านนะครับ ตอนนี้มันพองขึ้นหลายก็ต้องนำมาใช้เนาะ อันใดที่แก้ขัดได้เฮาก็ซ่อยกันแก้ขัดไปนะครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว เพราะตอนนี้หมูกำลังโวยวายครับ มันมา 5 นาทีแล้ว เวลาการทำงานของเฮาล้นมาเกิน 5 นาที ไม่ได้เปิดไฟฟ้าไว้นะครับ อันนี้ก็ทำการเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย ทดสอบแล้วก็เร่งเครื่องปั่นแก๊ส เครื่องคูโบต้าเฮานะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ บทสรุปแล้วก็รวมๆ แล้ว 6 นาที แก้ไขปัญหาโอเค เฉียบพลัน ก่อนที่สิแก้ไขก็พากันทวนขบวนการทุกอย่างอยู่นะครับ เพื่อสิได้กระชับเวลาขึ้น ทุกอย่างต้องมีการวางแผน ว่าซั่นเพิ่นว่า โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ
โอ้ย ตายแล้วกูเด้ เรียบร้อยครับ 5 นาที ดัดแปลง